ตรงนี้ก็มีทั้งเจ้าแล้วก็มีทั้งบาเลนทอง อย่างว่าได้อย่างละตัว ที่เหลือคือการรอคอยอย่างเดียวละเราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว นอนค้าง เพื่อให้ได้งานน้ำเช้าที่สุด เราหาปลาเหยื่อสดสดๆ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม เราทำดีที่สุดแล้วครับ ที่เหลือก็คือตามเวรตามกรรมแล้วว่าเราได้ปลาหรือเปล่า ขอให้โชคดี บอกกับตัวเอง บอกกับตัวเอง ชีวิตกูดีอยู่แล้ว <laughs> Singing as a Thai song, telling myself my life is already good. What am I doing here? <laughs> In Thailand, happy, aircon, women, alcohol, nice house, nice car, nice life. What am I doing here? <laughs> Every day <laughs> in the jungle,
Yes.
mosquito, sunburn, no women.
No women.
<laughs> ชีวิตมีอยู่แล้ว บอกเขาบอกกับตัวเอง ชีวิตกูดีอยู่แล้ว
You don't have to go now. I won't let you down. Mm, I don't know how you found me and why you stay around. It all starts when I'm lonely
โอ้ fish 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 สองตัวแล้ว มันจะสอด
me. Might as well call it poison. Chemical.
One zero one zero
มีนกสีขาวนั่งอยู่สามตัว เขาบอกว่านั่นแหละ นั่งรอตรงไหนเนี่ยคือมันรู้ว่าปลาเหยื่อที่ไหน แล้วเดี๋ยวเราจะขับเลยนกไปห้าสิบเมตร แล้วก็ตีเหยื่อให้ไหลมาเนี่ยมาอยู่หน้านก ตรงไหนที่มีนกอยู่เนี่ยนั่นน่ะมีปลาอยู่ ปลาก็มารอปลาเหยื่อนกก็มารอปลาเหยื่อ เขาบอกว่าศึกษาจากการดูธรรมชาติ โอ้